Just a paper, just a paper cut.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Fanhero Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คลิปนี้เราจะมาเล่าประวัติของ สอง ตัวละครวายร้ายจอมพลังแห่งเมืองกอตแทม ฝ่ายหนึ่งคือชายสวมหน้ากากผู้มาพร้อมกับพละกำลังจากสารเคมีลึกลับ bane และอีกฝ่ายคือราชันผีดิบจอมพลังแห่งลุ่มแม่น้ำขัง Solomon Grundy bane เป็นวายร้ายจอมพลังที่ไร้เทียมทาน เขาปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูนแบทแมน Vengeance of Bane ฉบับที่ หนึ่ง ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม พ่อของ bane เป็นนักปฏิวัติที่แหกคุกหลบหนีออกมา จากสถานกักกันที่เกาะซานตาพิสกา ทางรัฐบาลจึงได้มีการพิพากษาว่า ภรรยาและลูกชายของเขาจะต้องเป็นผู้รับโทษจำคุกที่เหลืออยู่ทั้งหมดแทน bane ใช้ชีวิตเติบโตขึ้นมาบนเกาะในสถานกักกันนามว่าเพนาดูโลอย่างยากลำบากแม่ของเขาได้ยอมแพ้ต่อชีวิตและจากเขาไปเมื่อตอนที่ bane อายุได้เพียงหกขวบ ในครั้งนั้น bane ยังถูกบังคับให้ยืนดูศพแม่ของตัวเอง ถูกโยนลงไปให้ฉลามในท้องทะเลกินเป็นอาหาร ถึงแม้ว่าเส้นทางในวัยเด็กของ bane จะต้องถูกจองจำด้านหลังกำแพงคุก และต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง แต่สัญชาตญาณการเอาตัวรอดจากความโหดร้ายโดยธรรมชาติ ก็ได้หล่อหลอมจิตใจของเขาให้อยากจะแข็งแกร่งขึ้นเหนือกว่าใคร bane ฝึกฝนการอ่านหนังสือด้วยตัวเอง ศึกษาหาความรู้จากตำราเรียนที่เขาพอจะสามารถหาอ่านได้จากภายในคุก ฟิตร่างกายในโรงยิมทุกวัน และเรียนรู้ที่จะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เขาได้พบกับนักโทษหลายคนที่ยอมเป็นคุณครูฝึกสอนศิลปะการต่อสู้ และศาสตร์ต่างๆให้แก่เขา แถม bane ยังเคยได้ฆ่าผู้ต้องขังชายคนหนึ่ง ที่เขาไม่ชอบขี้หน้าตั้งแต่ตอนที่เขาอายุได้เพียง แปด ปีอีกด้วย bane หมั่นฝึกฝนตัวเองในทุกๆด้านอย่างมานะอุตสาหะ เวลาผ่านไปนานหลายปี จนกระทั่งเขากลายเป็นชายที่มีร่างกายกำยำ ซึ่งถูกกล่าวขานเรื่องความแข็งแกร่งมากที่สุดในเพนาดูโล bane ได้รับความนับถือจากบรรดานักโทษให้เป็นคิงของที่นั่น เหล่าผู้คุมทั้งหลายต่างหวาดกลัวในพลังของ bane เป็นอย่างมาก จึงได้บังคับให้เขากลายเป็นหนูทดลองในการทดสอบตัวยาลึกลับที่มีชื่อว่าเวนอม ซึ่งผู้เข้าทดลองคนอื่นๆทุกคน ต่างเสียชีวิตหลังจากการฉีดสารพิษตัวนี้เข้าไปในร่างกาย สารเคมีเวนอมเกือบจะปลิดชีพของ bane ไปแล้ว แต่เขากลับรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ และพบว่าสารนี้ทำให้เขามีความแข็งแกร่งทางกายภาพมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว แต่ผลของมันก็คือเขาจะต้องได้รับสารนี้ตลอดทุกๆ สิบสอง ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นเขาจะทุกข์ทรมานจากอาการขาดยาเป็นอย่างมาก bane ได้ใช้พลังที่ได้มาใหม่นี้ แหกคุกออกมาจากเพนาดูโล พร้อมกับเพื่อนๆของเขา อันได้แก่ท็อก ซอมบี้ และเบิร์ด ที่คอยช่วยเหลือ bane ตอนอยู่ในคุกมาตลอดหลายสิบปี และมุ่งหน้าไปยังเมืองกอตแทม เนื่องจาก bane ได้ยินกิตติศัพท์ของแบทแมนมาตั้งแต่ติดอยู่ในเรือนจำ และตอนนั้นเขามักจะฝันร้ายถึงปีศาจค้างคาวตัวหนึ่งอยู่เสมอ ซึ่ง bane เชื่อว่าค้างคาวตัวนั้นก็คือตัวแทนของแบทแมนนั่นเอง bane วางแผนที่จะปกครองเมืองกอตแธม เขาวางแผนกำจัดแบทแมนโดยการทลายกำแพงคุก ปลดปล่อยอาชญากรในเรือนจำอาคามอไซลัมทั้งหมด แบทแมนต้องมุ่งหน้าไปตามจับบรรดานักโทษเหล่านั้นกลับมาให้ได้ และในยามที่แบทแมนอ่อนแรงลงจนถึงขีดสุด bane ได้จับเขาหักหลังจนกลายเป็นอัมพาต และเข้าปกครองเมืองกอตแธมได้ในระยะหนึ่ง ถึงแม้ว่าต่อมาแบทแมนจะสามารถกลับมาแก้มือ และจัดการโค่นเขาลงได้ แต่ bane ก็ยังสามารถแหกคุกออกมาเผชิญหน้ากับแบทแมนอยู่หลายครั้ง เขาจึงถือเป็นอีกหนึ่งวายร้ายที่มีชื่อเสียง และได้รับการจดจำจากแฟนๆ comic มากที่สุดอีกด้วย พลังของ bane นั้น เขาเป็นผู้ใช้สารซูเปอร์สเตอรอยด์เวนอม ซึ่งมันช่วยเพิ่มพลังทางร่างกาย ทางด้านของพละกำลัง ความทนทานและความเร็ว อีกทั้งยังเพิ่มพูนความว่องไวของประสาทสัมผัส และความสามารถในการฮิวรักษาบาดแผลของตนได้ bane จำเป็นที่ต้องฉีดสารชนิดนี้เข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่อง เพื่อคงสภาพพลังเหล่านี้ให้คงอยู่ต่อไป ถึงแม้ว่าการใช้ปริมาณยาเกินขนาด จะทำให้เขาคลุ้มคลั่งได้ก็ตาม bane มีมันสมองที่ชาญฉลาด มีความเป็นอัจฉริยภาพสูง เขาจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในวายร้ายของแบทแมนที่สมบูรณ์แบบ ทั้งทางด้านของพละกำลัง และสติปัญญาที่หาใครเทียบได้ยาก แม้แต่ลาสอัลกูล ผู้ที่เคยเป็นอาจารย์ฝึกสอนวิชาให้แก่แบทแมน ก็ยังเคยกล่าวว่า bane นั้นเป็นหนึ่งในชายที่เฉลียวฉลาด และเก่งกาจมากที่สุดเท่าที่เขาเคยพบเจอมาอีกด้วย คนที่สอง solomon grundy
Solomon Grundy. Born on a Monday. Christened on Tuesday. Married on Wednesday.
วายร้ายผีดิบจอมพลังตัวฉกาจ เขาปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน All American Comics ฉบับที่ หกสิบเอ็ด เมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ไซรัสโก เป็นพ่อค้าผู้ร่ำรวย ว่ากันว่าเมื่อในสมัยอดีตตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นั้น เขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองกอตแธม เมื่อประมาณช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ไซรัสโกถูกฆาตกรรมโดยนายแมงดาและโสเภณีคู่หนึ่ง ซึ่งพยายามจะแบล็กเมล์เขาว่าลูกในท้องของหญิงโสเภณีก็คือลูกของไซรัส เพื่อรีดไถเอาทรัพย์สมบัติ แต่ไซรัสก็ปฏิเสธที่จะยอมรับ เขาจึงถูกโจรรายนั้นใช้กระบองฟาดเข้าที่ท้ายทอยอย่างแรง และผลักเขาตกลงไปในบ่อน้ำ สถานที่ที่ไม่มีใครพบเจอศพของเขา เวลาล่วงเลยผ่านไป ห้าสิบ ปี ได้เกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น ร่างกายของโกเกิดปฏิกิริยากับสิ่งต่างๆที่อยู่ในบ่อน้ำ เขาดูดซับพลังงานลึกลับเหล่านั้น และโผล่พรวดขึ้นมาเหนือผิวน้ำกลายเป็นผีดิบ กลับฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ขณะนั้นเองได้มีโจรสองคนที่เพิ่งแหกคุกหลบหนีออกมาจากสถานกักกัน และได้มาพบเจอเข้ากับผีดิบไซรัสโกโดยบังเอิญ ไซรัสได้ฆ่าพวกเขาลง และแย่งชุดนักโทษมาสวมใส่ ปิดคลุมร่างกายของตนเอง เขาเดินล่อนเล่ไปอย่างไร้จุดหมาย จนไปพบเข้ากับอาชญากรกลุ่มหนึ่ง ซึ่งกำลังวางแผนปล้นธนาคาร พอพวกมันเห็นไซรัสก็ตกใจเป็นอย่างมาก โจรรายหนึ่งได้เอ่ยถามชื่อของเขา แต่ไซรัสในร่างผีดิบกลับหลงลืมเรื่องราวทั้งหมดแม้แต่ชื่อของตัวเองไปแล้ว ไซรัสกล่าวว่าสิ่งที่เขาจำได้ก็คือเขานั้นเกิดเมื่อวันจันทร์ Born on Monday ทำให้โจรคนหนึ่งนึกถึงเพลงที่มีเนื้อร้องท่อนนี้ นั่นก็คือเพลงกล่อมเด็ก solomon grundy ไซรัสจึงได้ใช้ชื่อโซโลมอนเป็นนามแทนของเขาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในตอนนั้นเองหัวหน้าของกลุ่มอาชญากรก็พยายามจะหาเรื่องกรันดี้ แต่ก็ถูกเขาต่อยเข้าจนถึงแก่ความตายภายในหมัดเดียว ด้วยความที่เป็นสัตว์ประหลาดจอมพลัง หาใครเปรียบได้ยาก โจรกลุ่มนั้นจึงได้เชิญชวนกรันดี้มาร่วมเดินเส้นทางอาชญากรไปกับพวกมัน กรันดี้ได้เข้าปะทะกับซูเปอร์ฮีโร่อยู่หลายครั้งหลายครา และกลายเป็นหนึ่งในศัตรูคู่ปรับคนสำคัญของแบทแมนในที่สุด กรันดี้นั้นเป็นผีดิบซอมบี้ที่ไม่มีวันตาย หากเขาถูกฆ่า เขาก็สามารถกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้เรื่อยๆ ร่างกายของกรันดี้มีพละกำลังเหนือกว่ามนุษย์ปกติธรรมดาหลายเท่า มีความสามารถในการดูดซับพลังงานต่างๆ ได้ ผิวหนังของกรันดี้มีความทนทานชนิดที่ว่า กระสุนปืน เปลวไฟ หรือความเย็นแบบสุดขั้วก็ไม่สามารถทำอันตรายเขาได้ สามารถอยู่รอดได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งอาหาร น้ำดื่ม หรือออกซิเจน จุดอ่อนของกรันดี้ก็คือ เขาเป็นสัตว์ประหลาดที่มีสติปัญญาต่ำ และมักจะถูกใช้แผนการเข้าล่อหลอกจนสามารถจัดการได้นั่นเอง และนี่ก็จบไปแล้วสำหรับประวัติของ bane และ solomon grundy สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์ และแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาช่วยกันกดไลค์แฟนเพจ Fanhero Channel ด้วยล่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ